สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หลังบ้านStoryจะพาทุกคนนะคะ มา ย้ายนะคะเจ้าบอนกระดาษด่างขาวค่ะ หรือ Alocasia macrorrhizos ค่ะ ย้ายไปอยู่จากกระถางเล็กนะคะ ไปอยู่กระถางใหญ่แบบนี้กัน ส่วนใช้วัสดุอะไรบ้าง มีวิธีการย้ายอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ หลังบ้านStory สวัสดีค่ะ หลังบ้านStoryจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้าบอนกระดาษด่างขาวค่ะ หรือ Alocasia macrorrhizos ค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่เราได้น้องเขามานะคะ เราได้มาจากไข่เล็กๆค่ะ เราเลี้ยงประมาณ 2 เดือนนะคะ เราใช้วิธีการเลี้ยงมาจาก YouTube นะคะ ที่มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ น้องเขาใช้เวลาประมาณ 2 เดือนนะคะ แทงรากลงมาแบบนี้นะคะลำต้นก็จะสูงไปประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะจะมีใบ ด่างนะคะ เกือบฮาร์ฟนะคะ ตรงนี้ปลายเขายังไม่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องเขาเริ่มอึดอัดแล้วนะคะ อยู่ในกระถางนี้ เดี๋ยวเราจะมาย้ายสู่กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ กระถางที่เราจะใช้นะคะ ก็คือกระถางนะคะ 12 นิ้วค่ะ วันนี้เราจะย้ายน้องเขานะคะ ส่วนเราใช้วัสดุอะไรนะคะ ในการที่จะปลูกน้องเขาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เพอร์ไลท์1ส่วนค่ะ หินภูเขาไฟ1ส่วน ดินปลูกใบก้ามปู1ส่วนค่ะ กากมะพร้าวสับละเอียดค่ะ1ส่วน กากมะพร้าวสับหยาบค่ะ2ส่วนค่ะ เดี๋ยวเราเอาทั้งหมดนะคะ มาผสมรวมกันเลย นี่ค่ะ เจ้าเพอร์ไลท์ค่ะ ตอนที่เทเพอร์ไลท์นะคะ เพื่อนๆก็ระวังฝุ่นฟุ้งขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อนๆอาจสามารถสวมใส่แมสได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เจ้าดินภูเขาไฟค่ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้เลยค่ะ ดินปลูกใบก้ามปูค่ะ ดินผสมใบก้ามปูนะคะ ใส่ลงไปเลย กากมะพร้าวสับละเอียดค่ะ1ส่วนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กากมะพร้าวสับหยาบค่ะ ใส่ลงไปเลย2ส่วนนะคะ 1 2นี่ค่ะพอเพื่อนๆได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะ ก็ผสมรวมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ คนแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปตักใส่กระถางกันเลยค่ะ เมื่อเราผสมดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำดินที่เราผสมแล้วนะคะ มาใส่ในกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ เกือบลืมไปค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะนำดินนะคะ มาใส่ในกระถาง เราก็นำกากมะพร้าวสับหยาบค่ะ มาใส่นะคะ ในกระถางแบบนี้นะคะ ประมาณ1/5ของกระถางค่ะ เพื่อไม่ให้ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ หลุดลงไปตามร่องแบบนี้นะคะ ลองเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ตัก วัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เราใส่ไปยังไม่ต้องเต็มกระถางนะคะ เพื่อที่เราจะได้ย้ายน้องเขามาไว้ในนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อเรานำดินใส่ในกระถางแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์นะคะ ของเรา เจาะรูให้ตรงกลางแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ขนาดนะคะให้พอดีนะคะ กับเจ้าตัวนี้นะคะบอนกระดาษด่างขาวนะคะ ที่เราจะได้นำน้องเขาย้ายลงมาใส่ในนี้นะคะ วิธีการย้ายนะคะก็ไม่ยากเลย น้องเขาจะมีรากยาวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงน้องออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็เอานิ้วสอดลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ เราก็คว่ำน้องเขาลงค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆประคองเขาออกมาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ มันอาจจะมีเศษวัสดุตกหล่นลงมาบ้าง เราไม่ต้องตกใจนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ พอดีกับช่องที่เรา ไว้เมื่อกี้เลยนะคะ แล้วเราก็ตักวัสดุปลูกของเราค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มกระถางเลยนะคะ นี่ค่ะ เราอาจจะเหลือพื้นที่ไว้ข้างบนนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใส่ขุยมะพร้าวสับหยาบนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ขุยมะพร้าวสับหยาบค่ะ ท็อปด้านบนค่ะ เพื่อที่เวลาเรารดน้ำนะคะ วัสดุปลูกของเรานะคะ จะได้ไม่กระเด็นออกไป แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็อุ้มน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย นี่ค่ะ เอาไปรดน้ำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม ต่อไปเราจะมารดน้ำกันค่ะ วิธีการรดน้ำเจ้าบอนกระดาษด่างขาวนะคะ น้องเขาเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะคะ มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ รดให้ชุ่มไปเลยค่ะ รดเบาๆนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งย้ายน้องเขามานะคะ เพื่อนๆก็รดให้ชุ่มแบบนี้เลย เห็นไหมคะ หลังจากที่รดชุ่มแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าการย้ายกระถางเจ้าบอนกระดาษด่างขาวนั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเจ้าบอนกระดาษด่างขาวที่ย้ายกระถางแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเลี้ยงมาประมาณ3เดือนแล้วนะคะ ก็จะได้เจ้าบอนกระดาษด่างขาวที่แข็งแรงแบบนี้เลย เห็นไหมคะ สำหรับวันนี้หลังบ้านStoryต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไป เดี๋ยวครั้งหน้าเพื่อนๆมาดูนะคะว่าเราจะมาพาเพื่อนๆทำอะไรที่เป็นประโยชน์กันอีกสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หลังบ้าน Story